ารย์กรุณาให้ทำที่ว่าในการแก้จิตฟุ้งซ่านแล้วก็จิตซึมเศร้าครับ
อืม คือ สิ่งพวกเนี้ยพระศาสดาบอกว่าสติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง นะถ้าจะใช้ตัวเดียวแก้คือสติ และสติจะมีได้ด้วยการฝึกกายคตาสติหรืออานาปานสตินะ ก็สำเร็จประโยชน์หมด จิตหดหู่พระศาสดาบอกอย่าไปทำสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะ นะจิตฟุ้งซ่านอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ทำสมาธิ บอกวิธีแก้ในแต่ละแบบ แต่ก็บอกวิธีแก้โดยอาศัยเครื่องมือเดียวคือสติ ก็จะมาสรุปท้ายของพระสูตรนี้ว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง ใช้ได้ทั้งจิตฟุ้งซ่านและจิตหดหู่ นะ ดังนั้นเราก็ฝึกสติ สติจะฝึกได้ สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ นะ เห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โยมก็มาจับสมาธิภาวนา ตัวที่สามในสี่ประเภท สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ใช่ไหมเป็นเพื่อไปเพื่อญาณทัศนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อการสิ้นอาสวะ เนี่ยเราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้ นะ เห็นเวทนาคือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้ง อยู่กับลมเข้าไว้ นะ เกิดสัญญาเกิดวิตกนะสัญญา น้อมนึกไปใน อดีตรูปเสียงกลิ่นรสที่ล่วงไปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว คิดไปน้อมไปก็รีบวาง นะ เกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึง เราก็ ทิ้งไปไม่สนใจ ก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมอันเป็นปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ นะ เนี่ยมันจะมาเข้าเรื่องการภาวนาหมดเลย นะ เนี่ยเราทำอย่างนี้ก็ได้นะ